บ่ต้องเฮ็ดอยู่นั่งแม่งสิละ
ไอ้เหี้ยต้องของมันดังก็เราเฮ็ดยากอะไร ความสามารถดี โคตรอีหลีดีโคตรเลย พอสอบมากกับเมื่อยแล้วก็โดนทุ่งนักอีกเฮ็ดแม่ เด็กขายไป6-7 เดือนคุณให้120 ปอนด์ก็ตายแล้ว ไม่เคย นั่นเลยมาบีบกันมาอะไรกัน อะไรง่ายๆก็เอามาทำกัน อะไรยากๆชอบทำจังบีบกันจัง มีงานดูเราฟังเนี่ย
มันก็ปีหนึ่ง
เออ ปีหนึ่งกับกูก็ตูกูแล้วก็มวยแล้ว
นี่แหละครับคือสภาพของดาบดำเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก่อนชกนะครับเขาลดน้ำหนักหนักขนาดนี้เลยนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าถึงกับร้องไห้เลยครับลดเยอะนะครับไฟนี้ลดเยอะมากๆนะครับทั้งคุมแล้วก็มาลดโอ้โหเรียกได้ว่าเสร็จช้ากว่าเพื่อนนะครับก็น่าเห็นใจนะครับก็มีแฟนมวยบางกลุ่มนะครับก็ตั้งคำถามนะครับว่าเขาล้มมวยนะครับผมก็อยากให้แฟนมวยเปลี่ยนความคิดนะครับน้องเขาก็เต็มที่แล้วนะครับโอ้โหก็น่าจะเห็นนะครับภาพที่อ้วกออกมานี่เป็นยังไงนะครับอันนี้ไม่มีใครอยากแพ้หรอกครับดาบดำก็เป็นนักมวยอีกหนึ่งคนที่มีอนาคตนะครับก็ ET นะครับก็เป็นรุ่นพี่นะครับในค่ายที่พามาชกและก็ปั้มซ้อมด้วยกันนะครับก็ ET ก็โพสต์ Facebook นะครับอย่ากล่าวหานักมวยอะไรมั่วๆเลยครับ มันซ้อมก็เหนื่อยพอแล้วลดน้ำหนักอีกมันไม่ตายตั้งแต่เมื่อเช้าก็บุญหัวแล้วครับตะคริวก็กินไปทั้งตัวลดน้ำหนักเกือบถึง 10 โมงเช้าต่อยช่วงบ่ายร่างกายมันจะเอาอะไรมาฟื้นครับกินข้าวกินน้ำ เวลาจะนอนก็นอนไม่ได้นะครับอยากทราบอะไรให้ทักเข้ามาหา Facebook ส่วนตัวของเขานะครับคือเขาก็บอกว่าผมอยู่กับนักมวยตลอดนะครับทั้งเวลากินเวลาอยู่เวลาพามาต่อยนะครับลดน้ำหนักจนถึงเวลาต่อยเสร็จนะครับก็ ET ก็ อาจจะแบบยังไงล่ะก็ออกมาปกป้องแทนน้องแหละครับก็เขาก็อยู่กับเจ้าดาบดำตลอดนะครับคือนักมวยเต็มที่แล้วนะครับทำน้ำหนักพิกัดนี้นี่ดาบดำนี้น่าจะไม่ไหวจริงๆนะครับก็โอ้โหเรียกได้ว่า ลดเยอะนะครับลดเยอะแล้วก็จะกินให้ฟื้นด้วยนะครับคราวนี้อาหารก็ไม่ย่อยนะครับโดนย้ำไปที่เดิมนี่ก็ ธรรมดาแล้วครับก็อ้วกออกมานะครับผมก็เห็นใจน้องเขานะครับก็ให้กำลังใจนะครับอย่าไปว่าน้องเขาล้มมวยหรืออะไรเลยนะครับไม่ได้ล้มแน่นอนครับผมกล้า confirm เลยครับเพราะนี่นะครับแฟนมวยเห็นคลิปแบบนี้แล้วแฟนมวยยังจะไป ว่าน้องเขาล้มมวยชกไม่นั่นนี่เลยครับอย่าเลยครับสงสารน้องครับ
อาหารไม่ย่อยครับ
อาหารเราไม่ย่อยไหม มันมีสาเหตุนอกจากอาหารไม่ย่อยแล้วเป็นอะไรเรื่องน้ำหนักด้วยป่ะ
ลดน้ำหนักเยอะครับถึง9:30 10 โมงแล้วครับ
อาหารไม่ย่อยเลยมันผสมผสาน
ครับ
หลายอย่างแล้วจังหวะที่โดนเป็นไงครับ
จังหวะที่โดนมันโดนกระแทกกระแทกแล้วมันดันดันดันขึ้นมาแล้วก็ทนไม่ไหวครับ
เหมือนลมตีขึ้นเลยนะ
ลมมันตีขึ้น ใช่ครับ
เหมือนลมตีขึ้น หนักกันเลยแบบ น่าเสียดาย
น่าจะได้ครับถ้าอยากมีโอกาสก็อยากแก้มือครับเพราะว่ายังไม่ทำอะไรเลยครับ
มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
แต่ว่าขอ121ครับ
เอา121เพราะน้ำหนักนี้เราค่อนข้างที่จะ
ไม่ไหวแล้วครับเพราะว่ามันกลับมันนานแล้วครับ ต้อง
มันต้องหยุดนาน
เอาหยุดไปนาน
หยุดไปนานแต่ถ้าได้เคลื่อนไหวก็ได้ครับเคลื่อนไหวสัก 2-3 ไฟขอ120ก็ได้ แต่อยากแก้มือครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรครับ
แก้มือ
เพราะว่าเขาก็น่าจะไม่มีอาวุธอะไรที่เกรงกลัวมาก
เขากำลังยังงงๆกันนะตอนเขาถีบเขาเหมือนงงๆเกิดอะไรขึ้นว่าอะไรเงี้ย
ไม่มันเหมือนมันตีขึ้นมาเลยครับมันตีขึ้นมาเลยเอาแบบกระทันหันเลยครับ
อ่ะพูดถึง FC หน่อย
ก็ตามนี้นะครับก็คือ ET ก็ออกมาชี้แจงให้แฟนมวยได้เห็นแล้วนะครับและดาบดำก็บอกไปแล้วนะครับว่าเต็มที่นะครับแต่ไฟนี้นี่โอ้โหเวทพิกัด120ปอนด์ไม่ไหวนะครับก็หยุดนะครับหยุดความคิดที่จะไปว่าน้องเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็น่าเห็นใจมากกว่านะครับก็สู้ๆนะครับก็เราก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้ดาบดำนะครับสู้ต่อไปนะครับ ก็หากมีข่าวสารกีฬาต่างๆนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับทางช่องทางนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารกีฬามวยนะครับแล้วก็เช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันต่างๆนะครับได้ที่ @tig24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ